เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Kawasaki Z300 ABS ปี 2018.19 นะฮะ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับผมนะชุดสีเดิมจากโรงงานเลยนะ เป็นดำเทานะฮะเท่ๆเลยนะครับ คาดด้วยสีแดงนะฮะสวยมากๆเลย เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะ ระบบหัวฉีดนะครับ 300 ซีซีนะ คันนี้ได้ท่อแต่งปลายมาด้วยนะครับผมของ SC Project สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นนะครับผมระบบเบรก ABS นะฮะใช้ทำงานได้ปกติเลยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะ พร้อมใช้งานสุดๆเลย รถสวยมากนะครับผมเป็นรุ่นที่ขับดีสุดๆเหมือนกันอีกคันนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ มี Spool ยกล้อหลังมาให้ด้วยนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผมแล้วก็ท้ายสั้นแต่งมาให้นะฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 37,000 โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม เสียงโหดมากๆเลยนะฮะคันนี้นะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 67,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย